ครับสวัสดีครับพี่น้อง จะให้ชมบรรยากาศ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ มาดูนะครับ ทุ่งนานะครับอยู่ข้างเมน ตรงนี้คือขยายได้ไหมขยายดูอันนี้คือเมนนะครับ ตรงนี้คือเมนนะครับ ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับที่ที่ผมมานอนตอนกลางคืนก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาที่ หว่านข้าวลงไปแล้วนะครับ หว่านด้วยวิธีใช้รถหยอด นะครับ ครับพี่น้องมาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เออเห็นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ สรรพสิ่งต่างๆเออนกนะครับ เสียงนกร้องนกหากินตอนเย็นนะครับ ผักบุ้งขึ้นเต็มเลยครับผักบุ้ง นะครับ แม่บ้านเขามาเก็บไป ทำกับข้าว สองสามรอบแล้วนะครับผักบุ้งก็มีนะครับ ให้ดูคลองยังไม่มีน้ำนะครับตอนนี้คลองมันแห้ง นั่นคือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ เย็นมาน้ำก็ไม่ไหลแล้ว นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลอง มีปลาอยู่นะครับมีปลาหลายตัวอยู่ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับมีไม้ประดู่ไม้ ยางนาไม้สัก ไม้อะไรอีก เดี๋ยว เอ่อ ไม้พยุง ไม้แดง จำไม่ได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวแต่เจอต้นนะครับจะบอก อ๋อมีมีต้น ไอ้นี่เขาเรียกต้นอะไรเนาะนี่เนาะมะขามป้อม มะขามป้อมก็มีเอามาหลงก็ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่ อันนี้พยุงนะครับนู่นลงไปนู่น ที่พามาชมบรรยากาศตอนเย็นก็คือ เอ่อ วันนี้นะครับจะมาเสียบไฟนี่ศาลาที่ผมมานอนนะครับ มาสำรวจความเรียบร้อยก่อน โอ้รอยลมนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะเสียบ ไฟ ติดหรือยังเสียบไฟให้ปลานะครับ ดูนะครับกลางคืนเราจะมานอนฟังเสียงปลากันคืนนี้ นะครับนี่มุ้งยังไม่กางครับเดี๋ยวตอนมาค่อยกาง นี่ครับจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศผมมา โอ้ปลาเสียงปลาเสียงปลา ตรงนี้ก็เย็นๆก็จะ มานั่งนะครับ ปกติผมก็จะมานั่งตรงนี้เย็นๆนั่งลมโกรกเย็นๆก็จะมาดูปลา นะครับ ปลาเขาก็จะกินอาหารเขาก็จะเสียงโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่แถวนี้แหละครับ แถวนี้ แต่ก่อนกล้วยโอ้งามมากอันนี้เป็นหญ้านะครับเขาเรียกว่า หญ้าหวาน เอาหญ้าหวานมาปลูกไว้แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นอ้อยนะครับ จะเป็นอ้อยอ้อยพันธุ์ที่เขา เอาไปคั้นที่เขาขายอ้อยข้างถนนนะครับ อันนี้กล้วยจะหักนะเอามาค้ำไว้นะครับ กล้วยก็พอได้กินโอ้ต้นนั้นล้มแล้ว โอ้เสียดายเสียดายมากนะครับ แต่น่าจะยังไม่แก่ น่าจะยังไม่แก่นะครับ กล้วย อันนี้ก็เป็นสะพานเดินข้ามนะครับ เมามานี่เดินไม่ได้แล้วครับตก ต้องเซียนจริงๆถึงจะเดินได้ ท่อนเดียว <laughs> อ่าเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้นะครับ เนาะ ตรงนี้นี่เขาเพิ่งหว่านไปเมื่อสองวันนี่ครับ เพิ่งปั่นแล้วก็หว่านลงไปเมื่อสองวันนี่ ฝั่งนี้ก็เป็น อุโมงค์ต้นไม้เป็นไม้ลักษณะเดียวกันอีกแล้วครับแถวนี้จะมีต้นผักหวานขึ้นหลายต้นอยู่ อยู่นู่นหนึ่งสองสาม ผมนับวันก่อนได้ได้เจ็ดหรือแปดต้น นี่นะครับผักหวานสูงแล้วเนี่ยสูงเท่ากับ โอ้น่าจะเก็บเกือบมาเก็บยอดได้อีกแล้ว หวานผักหวาน สูงเท่าหัวคนแล้วก็มีแล้วก็ที่ยัง นี่ผักหวานนะครับต้นผักหวาน นี่ก็ผักหวาน ผักหวานมันจะขึ้นกับไม้แดงนะครับนี่ต้นผักหวาน เอาต้นเอาเมล็ดเออเมล็ดมาเพาะปลูกก็ได้นะครับเสียบข้างไม้แดงนี่ ว่าโอกาสรอดเกือบ ทุกต้นนะครับ มันจะชอบไม้แดง นี่อีกต้นหนึ่งตรงนี้อีกต้นหนึ่ง โอ้ตรงนี้มีไม้มีไม้แดงที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้นผมกะว่าปีนี้จะไป หาผักหวานที่เขาเพาะไว้เป็นถุงนะครับ ที่เขาขายถุงละสิบบาทสิบสองบาทเนี่ยเอามาแล้วก็มาลง ประกบไว้นะครับยังไงผักหวานก็ กินได้ขายได้นะครับ ดีกว่าให้ไม้แดงขึ้นเปล่าๆนะครับ ตรงนี้เป็นต้นตะขบขึ้นเองนะครับตะขบ ขึ้นฝั่งสระ มีต้นตะขบขึ้นนี่ข้อดีของมันก็คือนก ฟังเสียงนกเสียงกาเข้ามากินในไอ้ ลูกตะขบ เต็มเลยนะครับนกเขาจะมากินกัน ลูกตะขบ <coughs> อันนี้ไม้พยุงนะครับโดนลมพายุ ไม่ถึงกับพายุหรอกโดนฝน หักนะครับ ก็จะฉีกหักง่ายเลยหักนะครับ ผมก็เลยมาตัดไว้ ตัดยังไม่เสร็จหรอกต้องเอามีดมาเล็มอีกเสร็จแล้วก็จะเอาไปกองไว้ตรง ศาลาตรงนั้นตรงศาลามันจะมี มีเตาเผาถ่านด้วยนะครับ ถ้าขี้เกียจเผาเราก็ เอากองไว้เป็นฟืนก่อไฟ นะครับ ต้มน้ำกาแฟกันนะครับ กะว่าช่วงนี้ก็จะมานอนนาเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันแหละครับยกเว้นวันไหน นี่ปลวกนะครับเนี่ย วันไหนขี้เกียจจริงๆก็จะมาเปิดไฟให้ปลา โอ้สวยมากบรรยากาศตรงนี้ เนาะน่ะตรงนี้เหมาะมากเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะเอาเปลมาผูก โอ้นอนตรงจอมปลวกนี่ละมั้งสักวันหนึ่ง เออเขาท่าเขาท่าเดี๋ยวจะมานอนตรงจอมปลวกนี่มาผูกเปลก่อไฟ ก่อไฟหุงข้าวนอนตรงนี้เนาะนอนเอาบรรยากาศ นอนเอาบรรยากาศนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องวันนี้พาเดินชมยังไม่ได้อันนี้ได้ประมาณครึ่งสวนนะครับอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเอโซลาร์เซลล์ยังไม่ได้ไปดูนะครับ เราดูแค่นี้ก่อนผมไม่เดินเข้าไปแล้วกลัวยุงเพราะว่า หกโมงกว่าแล้วตอนนี้ เข้าไปยุงจะกัดอาบน้ำแล้ว <coughs> โอเคนะครับพาพี่น้องชมบรรยากาศ ท้องทุ่งเงาะไร่ปลายนา บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ทุกต้นให้ออกซิเจนแก่โลกนะครับเพราะนั้น เราก็จะรักเขาดูแลเขาอย่างดีนะครับ ไม่จำเป็นก็จะไม่ตัดนะครับ ครับ มาดูตรงนี้ จริงๆตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมทำเป็นกระท่อม หรือมันเป็นไม้มันมีไม้เก่ากระท่อมตรงนี้นะครับ กระท่อมตรงนี้ เอียงเอียงเซเซแล้วเป็นกระท่อมไม้อย่างดีเลยนะครับอ่ะมาแล้วดูสักหน่อย ขึ้นดูกระท่อมสักหน่อย ประตู เวลาผมมานอนกระท่อมตรงนี้นะครับก็จะให้หมาขึ้นมานอนข้างบนด้วย นี่มีหลวงปู่มีรูป มีรูปมีครุฑ มี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับเหมาะเลยนะครับถ้าจะชอบมานอนมาทำครัวอยู่ตรงนี้บางทีเพื่อนฝูงอยากจะดื่มเหล้าก็เออมานี่มาชวน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไฟทำไมไม่ติด ไฟไฟเป็นยังไงเนาะไฟนี่เนาะ หรือว่ายังไม่ได้เสียบ ล็อกประตูไว้นะครับล็อกประตูไว้ แต่ผมจะไม่ชอบมานอนเพราะว่ามันจะมืด มันจะอับจะมืดตรงนี้นะครับจริงๆมันก็ เหมาะเลยนะ <laughs> ผมจะไม่ชอบมานอนตรงนี้ นู่นชอบไปสลามมากกว่าลมโกรกนะครับ ลม ลมโกรก <coughs> ครับตรงนี้ก็เป็นห้อง มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เก็บของ ต่างๆนี่มาเปิดไฟไปแล้วนะครับเปิดไฟไปแล้ว ก็ไม่น่ากลัวอะไรตรงนี้ก็เป็นบ้านพี่ พี่เขยพี่สพี่สะใภ้นะครับ ที่มองเห็นไกลๆนู่นก็คือถนน ถนนใหญ่ ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวบอกพี่น้องชาวบ้านแล้วให้เขามา ตัดเอาหญ้าไปให้วัวให้ควายไป ผม มีเขาแนะนำว่าอยากให้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสักคู่แต่ว่า ไม่อยากรับผิดชอบนะครับ โอเคนะครับตรงนี้มาถึงถนนแล้ว นั่นคือบ้าน ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมอเตอร์ไซค์ ครับนี่จะข้ามมาเข้าบ้านนะครับ ระวังสุนัขดุมีอยู่สามตัวสุนัข มีดุอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล้าไก่ ไหนลูก อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังเนาะอิ่มหรือยังเนาะมีไข่ไหมวันนี้ฮะ มาออกมา มามามาคุยกันหน่อยดิ มาคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย วันนี้ได้กี่ฟองไข่ ไก่พันธุ์ตะเภาทองนะครับตะเภาทองมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียอยู่สามตัวมันก็ออกลูก ออกลูกมาก็แบ่งพี่น้องไปเลี้ยงกันนะครับ นี่นะครับอยู่เอาไหนเด็กๆมา แตงไทยวิ่งมาหาพ่อแตงไทยปูติน คาปู โอเคนะครับพี่น้องครับได้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะครับขอบคุณครับ